ภาวะนี้เป็นภาวะฉุกเฉินนะครับ หากไม่ได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว อาจจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจตายไปอย่างถาวร หรือท้ายที่สุดอาจจะหัวใจหยุดเต้นได้ครับ สวัสดีครับ ชื่อคุณหมอฟิลิปนะครับ เป็นคุณหมอเวชศาสตร์ฉุกเฉินนะครับ โดยที่วันนี้ผมจะมาแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับภาวะเส้นเลือดหัวใจอุดตันเฉียบพลันครับ ภาวะเส้นเลือดหัวใจอุดตันนะครับ หรือที่เรารู้จักกันว่าหัวใจวาย เกิดจากเส้นเลือดที่เลี้ยงหัวใจมีการตีบหรือการตันเกิดขึ้น ส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด แล้วก็ไม่สามารถทำงานต่อไปได้ครับ อาการของภาวะเส้นเลือดหัวใจอุดตันนะครับ มีได้หลายรูปแบบ แต่ส่วนใหญ่จะมีอาการดังนี้ครับ หนึ่ง มีภาวะแน่นหน้าอกบริเวณกึ่งกลางนะครับ เหมือนมีอะไรมาทับ สอง อาจจะมีอาการจุกใต้ลิ้นปี่ มีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ครับ สาม อาการปวดนี้อาจจะร้าวไปที่กรามหรือไหล่ทั้งสองข้างครับ สี่ อาจจะมีภาวะเหงื่อออกตัวซีดได้ และ ห้า อาจจะมีอาการหายใจหอบเหนื่อยเฉียบพลัน ซึ่งเกิดจากมีภาวะน้ำท่วมปอดครับ คือผู้ป่วยที่สูบบุหรี่ มีภาวะไขมันในเลือดสูง เป็นเบาหวาน หรือผู้ที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันเฉียบพลันอยู่แล้วครับ หากพบว่าตัวเองหรือผู้อื่นรอบข้างนะครับ มีอาการดังที่กล่าวไว้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการพาไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด หรือโทรหาเบอร์ หนึ่งหกหกเก้า เพื่อเรียกรถพยาบาลมารับครับ หากพบว่าผู้ป่วยมีภาวะหลอดเลือดหัวใจอุดตันเฉียบพลันนะครับ แพทย์จะต้องทำการฉีดสี เพื่อดูเส้นเลือดที่อุดตัน จากนั้นอาจจะให้ยาละลายลิ่มเลือด หรือเป็นการใส่ขดลวด หรือที่เราเรียกกันว่าบอลลูนนะครับ เพื่อขยายเส้นเลือดนั้น ดังนั้นหากท่านหรือคนรอบข้างตัวนะครับ มีอาการแน่นหน้าอก จุกใต้ลิ้นปี่ คลื่นไส้อาเจียน มีอาการแน่นร้าวไปที่กรามหรือไหล่นะครับ อาจจะต้องรีบพามาโรงพยาบาลหรือโทรหาเบอร์ หนึ่งหกหกเก้า นะครับ